คติล้ำค่านิทานอาเซียนมาแล้วครับวันนี้คติล้ำค่านิทานอาเซียนเขาเสนอของอินโดนีเซียนะครับเรื่องเด็กน้อยเจ้าปัญญาครับ โจรผู้หนึ่งลักพาตัวเด็กชายไว้น่ารักมาเพื่อนำไปขาย เมื่อทั้งสองเดินทางมาถึงชายป่าเด็กน้อยแกล้งทำทีปวดท้องเดินต่อไม่ไหว โจรจึงจำใจแบกเด็กชายขึ้นขี่คอระหว่างนั้นเด็กชายก็ร้องขึ้นว่า
ลุงโจรจ๋าช่วยเล่านิทานให้ฟังหน่อยได้ไหมจ๊ะลุงโจร
โอ้ย เจ้านี่เรื่องมากจริงๆฮะเอาละงั้นข้าเจ้านิทานให้เจ้าฟังก็ได้ โจรเล่าพลางเดินไปพลางฟังนะ นิทานทุกเรื่องที่โจรเล่าล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องเหลือเชื่อเกินจริงทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเรื่องต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุด กว่าต้นไม้ทุกต้นบนโลกนี้มามัดรวมกัน หรือเรื่องขวานใหญ่ที่สุดในโลกที่มีด้ามยาวจรดทิศตะวันออกส่วนหัวขวานยาวจรดทิศตะวันตก หรือเรื่องควายยักษ์ที่ขยับตัวเมื่อใดจะทำให้เกิดแผ่นดินไหวทันที เรื่องหวายที่ยาวจนสามารถพันได้รอบทั้ง7ทวีปและ7มหาสมุทร รวมทั้งเรื่องบ้านหลังใหญ่ขนาดที่ว่าถ้าโยนไข่ลงมาจากหลังคาไข่จะฟักออกมาเป็นลูกไก่และโตเต็มวัยก่อนจะตกถึงพื้นอีกด้วย
โอ้โหยสนุกจังเลยครับ งั้นเดี๋ยวผมจะเล่านิทานให้ลุงโจรฟังบ้างได้ป่ะครับ
เด็กชายเสนอครับ เด็กน้อยก็เลยเริ่มเล่าด้วยเสียงเจ้ยแจ้วว่า
ฟังนะครับลุงโจรกาลครั้งหนึ่งมีกลองใบหนึ่งเป็นกลองวิเศษหากใครตีจะได้ยินไปถึงสวรรค์เลยทีเดียวครับ
เฮ้ย งงเป็นงงแล้วเจ้าไม้ที่ไหนมาทำกลองล่ะฮะโจรสงสัยครับ เด็กชายจึงตอบว่า
ก็ไม้จากต้นไม้ยักษ์ที่ลุงโจรเล่ายังไงล่ะครับ
โอ้โหจริงว่ะ เรื่องนั้นแล้วเอาแผ่นหนังที่ไหนมาทำกลองอ่ะโจรยังถามต่อครับ
โอ้โหง่ายมากเลยครับลุงครับ ก็มาจากหนังควายยักษ์และรัดหนังกลองด้วยเส้นหวายที่ลุงโจรเล่านั่นไงครับ
เด็กน้อยตอบหน้าตาซื่อๆ แล้วกลองใหญ่ขนาดนั้นจะนำไปแขวนไว้ที่ไหนล่ะ ฮะ
โอ้โหลุง ก็ในบ้านหลังใหญ่ที่ลุงโจรเล่ามาไงครับ
โอ้โห มันเก่งจริงๆ ถึงตรงนี้โจรจึงเปลี่ยนเรื่องคุยหันไปถามเด็กน้อยว่ามีพี่น้องหรือไม่ แล้วเจ้ามีพี่น้องไหม
เฮ้ยมีสิครับ พี่ข้ามีน้องสองคนและน้องข้ามีพี่สองคน สรุปว่าข้ามีพี่กี่คนน้องกี่คนลุงโจรรู้ไหมครับ
โอ้โหแล้วพี่ข้ามีน้องสองน้องข้ามีน้องสี่น้องว้ายงงไปหมดแล้วไม่รู้ โจรส่ายหน้าครับงงตอบไม่ถูกเด็กน้อยจึงอธิบายว่า
พ่อแม่ข้ามีลูก3 คนข้าเป็นลูกคนที่สองน้องของพี่ข้าก็คือน้องของข้าและพี่ของน้องข้าก็คือพี่ของข้ากับตัวข้านั่นเอง
โอ้โห อธิบายได้งงมากมึนเฮด <laughs> โจรได้ฟังจึงคิดขึ้นว่าโอ้โห หากยังอยู่กับเด็กน้อยคนนี้ต่อไป <laughs> ด้วยความปราดเปรียวฉลาดเฉลียวของเขาอาจจะนำภัยพิบัติมาสู่ตนได้โจรจึงรีบนำเด็กน้อยไปส่งคืนที่บ้านดังเดิม อยู่บ้านแกน่ะดีแล้วอย่ามาอยู่กับฉันเลยเดี๋ยวฉันโง่ตายจบครับ